สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเสื้อสูบ spark นะครับผมใครทำ spark นะครับผม นี้ลูกห้าเจ็ดนะครับลูกห้าเจ็ดวาลโซนิก ดันโลนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมผมก็อัดปอกเข้าไปแล้วนะครับล้วงเสื้อสูบแล้ว นะครับผมตอนนี้ก็จะสามารถ กลึงก่อนนะครับผมกลึงหน้า เสื้อสูบก่อนนะครับผมกลึงปลอกสูบก่อน ให้มีขนาดเท่ากับเสื้อสูบก่อนนะครับผม อ่ากลึงเก็บผิวนะครับให้สวยเงางามก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ปรับหน้าสัมผัสให้เรียบก่อนนะครับผม เพราะว่าเวลาคว้านแล้วนะครับ จะได้ตรงไม่เบี้ยวนะครับผมเวลาประกบกับฝาสูบนะครับผม จะได้ไม่เบี้ยวนะครับ อ่า ดูก่อนครับ เพราะว่าเสื้อนะครับเดิมๆใช้มานานแล้วก็มีการโออาโก่งนะครับ แล้วก็แอ่นนะครับเป็นธรรมดานะครับ เราก็ปาดหน้าให้มันเสมอให้เรียบซะนะครับแล้วก็ไปคว้านนะครับมันจะได้ตรงไม่เบี้ยวนะครับผม อ่าอันนี้ก็ ยังไม่ได้นะครับผม ก็ปาดทีละนิดทีละนิดนะครับผมดูนะครับ ว่าตรงไหนนูนตรงไหนแอ่นตรงไหนโก่งนะครับผมเอาให้เรียบให้ขาวเสมอ ทั่วให้หมดเลยครับ เอาละครับต่อมาก็นะครับ จะเก็บงานนะครับผม ด้วยมีดกลึงเงานะครับผม กลึงชิ้นงานออกมาเงาแวบเลยนะครับผม ก็ งานสวยอ่ะว่ากันง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำหล่อเย็นนะครับผม น้ำหล่อเย็นของโรงงานพิเศษนะครับส่งมาให้ใช้นะครับผม ก็กลึงเงาสวยดีนะครับงานสวยดีนะครับ สุดยอดนะครับ ก็สนใจก็สั่งได้นะครับผมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ มันเป็นน้ำมันหล่อเย็นนะครับผม ของโรงงานนะครับผมทางบ้านโป่งส่งมาให้นะครับ ก็ตอนแรกก็ส่งมาให้ใช้นี่แหละนะครับ ใช้ดีอ่ะใช้ไปใช้มาเลยต้องไปซื้อแกลลอนใหญ่ครับถังยี่สิบห้าสิบลิตรอ่ะนะครับผม ก็ใช้ดีมากนะครับเขาส่งตัวอย่างมาให้ใช้ก่อนนะครับทีแรกนะครับ งานก็เงาเนียนสวยเลยแหละนะครับ เดี๋ยวปาดเสร็จนะครับดูกันครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผม นี่ครับตัวอย่างเขาส่งมาให้ใช้นะครับผมเนี่ยครับหลายขวดเลย นะครับเอามาใช้แล้วเอองานก็สวยดีอะครับ อ่ะ ยกขอบ เหลือยกขอบอีกนิดนึงครับ ยกขอบชิ้นงานนะครับผมเพื่อให้ปลอกสูบมันนูนกว่าชิ้นงาน อ่าทำการยกขอบชิ้นงานก่อนนะครับผม ก็ตีปอกคว้านวันเดียวเสร็จนะครับผมส่งมาทำได้เลยนะครับเพื่อนๆ งานฝาสูบก็ ส่งมาทำได้นะครับผมพร้อมยิงทรายให้สวยๆนะครับนี่ครับ โอ้เดี๋ยวมันเงาเกิน นะครับมันสะท้อนแสงไฟเลยนะครับฝามันเงาเกินนะครับ ก็นี่ครับฝา spark นะครับผมเห็นไหม ฝาของเสื้อตัวนี้แหละนะครับอันนี้ส่งมาทำได้ฝานะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะครับ วัสดุบ่าอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ บ่าวาล์วแข็งๆเลยระดับของรถยนต์มาใช้เลยนะครับหลอดวาล์วก็ระดับของรถยนต์เลย นะครับผมทนแก๊สทน อี แปดห้า นะครับทนไนโตรนะครับ ใช้ได้กับน้ำมันทุกระบบเลยนะครับผม นี่ครับ ฝานะครับทำไปนะครับไม่ต้องบดวาล์วนะครับผม ก็ใช้หินเพชรปาดให้พิเศษนะครับผมตัวนี้ก็เชื่อมย้ายเกลียวหัวเทียนให้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ spark จากลูกเดิม ห้าสิบกว่ามิลนะครับ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับผมมาขึ้นเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับผมนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับงานเนียนๆเลย นะครับผมท้ายวาล์วนี่จัดให้ใส่แคมยกสูงได้นะครับ ก็ สนใจส่งมาได้นะครับผมใช้งานทนทานนานเป็นปีขึ้นแน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับ วัสดุนะครับสั่งจากเอ่อ บางชิ้นนะครับอย่างบ่าวาล์วเนี่ยก็เป็นเหล็กนอกนะครับผมอ่า บ่าวาล์วนะครับหลอดวาล์วนะครับเป็น อ่าวัสดุจากนอกนะครับมากึงเลยนะครับอันนี้ก็วาล์วก็มาจากนอกอยู่แล้วครับผม ก็จะใช้งานทนนะครับทนความร้อนทนกำลังอัดสูงๆนะครับเพราะว่าผมทำรถสเต็ปสไตล์ดันโลนะครับ อย่างตัวนี้ก็ฝา หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับผมเนี่ยทำให้ลูกค้าเสร็จนะครับ ฝนตกอยู่นะครับเดี๋ยวก็ฝนหยุดก็น่าจะมารับแล้วนะครับนี่ครับ ฝานะครับถ้าเกิดว่าวัสดุดีนะครับได้เลยหนึ่งใช้งานทนทานนะครับ สองเลยกำลังอัดไม่รั่วกำลังอัดไม่รั่วรถก็เร็วนะครับผมไล่กำลังอัดไว้แค่ไหนก็แค่นั้น เวลาไล่รถแล้วก็กำลังอัดดีนะครับเก็บแรงอัดอยู่ก็ไล่รถง่ายนะครับแต่ถ้าเราไล่ๆอยู่แล้วฝาซึมมั่งรั่วบ้างนะครับซุดบ้างนะครับต้องคอยซ่อมฝาอยู่นะครับฝาจะไล่รถเจอก็ใช้เวลานานนะครับ สิ้นเปลืองทรัพย์สินนะครับผมอ่าสิ้นเปลืองต้นทุนนะครับ อันนี้ก็จัดให้นะครับผมแบบว่าเอาไปถึงนะครับ ไม่ต้องบดวาล์วเลยนะครับประกอบได้เลยนะครับ test flow อากาศให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม test การรั่วไหลของอากาศให้หมดแล้วนะครับ ก็สนใจส่งมาได้นะครับผมอ่ะตัวนี้ครับเราตีปอกนะครับ เราปาดหน้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็ล้วง ล้วงรูในนะครับผม เพื่อที่จะใส่ลูกห้าสิบเจ็ดมิลนะครับให้ลูกค้านะครับตอนนี้ก็มาห้าสิบห้าแล้วนะครับ ก็ต้องล้วงเพิ่ม ล้วงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็มาดูการล้วงกันครับเราจะล้วงทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ล้วงยาวทีเดียวครับ ห้าสิบหกจุดห้า เลยนะครับแล้วก็ไปคว้านเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับผม มาดูกันครับผม ที่นี่นะครับรับนะครับรับงานซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์นะครับ เป็นรถเดิมเนี่ยคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกปืนนะครับผมเปลี่ยนแคมนะครับผม เปลี่ยนโซ่สเตอร์ทุกอย่างเลยครับขึ้นล้อเปลี่ยนยางถ่ายมันเครื่องนะครับแล้วก็งานอะไหล่ก็รับนะครับทุกอย่างเลยเสื้อข้อฝาแข้งแคม นะครับผมเชื่อมพอกย้ายขยายนะครับ ยันจูนกล่องเลยนะครับ remap กล่องเดิมจูนกล่อง เอ พี ไอ นะครับผม ก็จัดสภาพรถด้วยนะครับรับหมดเลยนะครับผมก็สนใจส่งมาได้ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับผมเพราะว่า ทีมงานครบครับผมก็ทำคนละแผนกกันนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะล้วงยาวเข้าไปเลยนะครับผม ยันสุดเลยนะครับ พอสุดแล้วก็ตัดปอกกันครับผม เรียบร้อยครับผมต่อไปก็ตัดปอกสูบครับ ทำความสะอาดหน่อยครับผมยังเกาหนืดครับ ทำความสะอาดนะครับผมอ่าหัวจับมันใหม่ครับ ฝุ่นผงเข้าไปนิดเดียวนี่มันหนืดขันไม่ไปเลยนะครับผม ต่อไปก็นะครับ นี่ครับดูความเงาครับความสวยครับเห็นไหม อ่า งานก็เงาครับเนียนสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ต่อไปนะครับผมก็ทำการ ตัดปอกนะครับผมอ้าวตัดปอกสูบ ในการตัดนะครับแล้วก็จะ ตัดตามความยาวของปอกเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราดูปอกเดิมมันยาวขนาดไหน นี่ครับผมความยาวของปอกเดิมนะครับ ยี่สิบมิลนะครับผมก็ตัดไปเลยยี่สิบมิลนะครับผมเพราะว่ารถไม่มีชักยืดนะครับผมจะเอายาวกว่าไม่ได้ยันแข้งนะครับ มามาดูการตัดปอกกันนะครับ ตีปอกคว้านนะครับวันเดียวเสร็จนะครับผมมาเช้าเย็นเสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้าจากกรุงเทพมาทิ้งไว้ให้หลายตัวนะเย็นวันนี้นะครับแล้วก็ไปเที่ยวนอนทะเลก่อนนะครับแล้วก็ เอ่อพรุ่งนี้เย็นๆมาเอานะครับผมอ่า ก็ได้นะครับผม ฮัลโหลครับ ครับสวัสดีครับ ได้ครับเป็นสแลบตีปอก ได้ครับผม ได้ครับผม ก็สองสอง สามพันห้าครับ เป็นลูกซิ่ง ก็ตัดปอกนะครับยี่สิบมิล นี่ครับก็ตัดปอกนะครับ หาก่อนมาร์กไว้ไหนนะครับ โอเค ได้แล้วใส่ยาวเลยครับ อันนี้ใกล้จะขาดแล้วนะครับผม สังเกตดีๆว่าใกล้จะขาดแล้ว นะครับ อ่า ชึบ เรียบร้อยขาดครับผม นี่ขาดออกมาแล้วนะครับผมอ่า ต่อไปก็ปาดท้ายครับผม ปาดท้ายเสร็จก็ทำ taper นะครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ทำ taper ก็คือ ให้ลูกสูบเข้าง่ายนะครับผมนี่แบบนี้ ก็คือเอียงมุมปลอกสูบนั่นเองนะครับผมเอียงมีดเข้าไป เพื่อที่ให้ลูกสูบมันใส่แหวนได้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินวนก่อนนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับผมนี่อ่ะ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม taper เห็นไหม จะเป็นร่องเอียงนะครับร่องเอียง เพื่อที่ว่าลูกสูบนะครับจะได้ใส่แหวนได้ง่ายนะครับต่อไปก็ไปคว้านนะครับผมแล้วก็ ขัดนะครับขัดเงาส่งงานได้นะครับสนใจส่งมาทำได้ครับตัวหนึ่งทำครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ